กำหนดอนุกรมเรขาคณิต ข้อที่หนึ่ง กระจายห้าพจน์แรกของอนุกรม ก็คือแทนค่า n ตั้งแต่หนึ่งถึงห้า หากแทนค่า n เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับสี่ คูณกับ ลบสาม ยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่ง บวกด้วยแทน n เป็นสอง จะได้สี่ คูณลบสาม ยกกำลังสองบวกหนึ่ง แทน n เป็นสาม จะได้สี่ คูณลบสาม ยกกำลังสามบวกหนึ่ง แทน n เป็นสี่ ก็คือสี่ คูณลบสาม ยกกำลังสี่บวกหนึ่ง และแทน n เป็นห้า จะได้สี่ คูณลบสาม ยกกำลังห้าบวกหนึ่ง ซึ่งคำนวณค่าแต่ละพจน์ออกมา จะได้พจน์แรก มีค่าเท่ากับสามสิบหก บวกด้วยพจน์ที่สอง ลบหนึ่งร้อยแปด บวกด้วยพจน์ที่สาม สามร้อยยี่สิบสี่ บวกด้วยพจน์ที่สี่ ลบเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บวกด้วย พจน์ที่ห้า สองพันเก้าร้อยสิบหก ข้อที่สอง ให้หาพจน์แรกของอนุกรม และอัตราส่วน r พจน์แรกของอนุกรมก็คือสามสิบหก ค่า r หาได้โดย นำพจน์ที่สอง ก็คือลบหนึ่งร้อยแปด หารด้วย พจน์ที่หนึ่ง ก็คือสามสิบหก ซึ่งมีค่าเท่ากับ ลบสาม ดังนั้นค่า r เท่ากับลบสาม ข้อที่สาม ให้วิเคราะห์ว่าอนุกรมนี้ลู่เข้าหรือลู่ออก หาค่าสัมบูรณ์ของ r ก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับสาม มากกว่าหนึ่ง หากค่าสัมบูรณ์ของ r มีค่ามากกว่าหนึ่ง แสดงว่าอนุกรมนี้ ลู่ออก ข้อที่สี่ หาผลบวกห้าพจน์แรกของอนุกรม ซึ่งจะหาโดยใช้สูตรผลบวก n พจน์ของอนุกรมเรขาคณิต หรือ เอส เอ็น มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณด้วยหนึ่งลบ r ยกกำลัง n หารด้วยหนึ่งลบ r ดังนั้นหากหาผลบวกห้าพจน์แรกก็คือหาค่า เอส ห้า ซึ่งหาได้จาก เอ หนึ่ง ก็คือ สามสิบหก คูณด้วยหนึ่งลบ r ก็คือหนึ่งลบกับลบสาม r ยกกำลังห้า หนึ่งลบกับลบสามยกกำลังห้า ทั้งหมดหารด้วยหนึ่งลบ r ก็คือหนึ่งลบกับลบสามคำนวณค่า จะได้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ข้อที่ห้า หาผลบวกสิบพจน์แรกของอนุกรม ก็คือหาค่า เอส สิบ หาได้จาก สามสิบหก คูณด้วยหนึ่งลบ ลบสาม ยกกำลังสิบ ทั้งหมดหารด้วยหนึ่งลบกับลบสาม คำนวณค่า ข้อที่หก หาผลบวก ยี่สิบ พจน์แรกของอนุกรม หรือหาค่า เอส ยี่สิบ แทนค่าสูตรเช่นเดิม โดยแทนค่า n เท่ากับ ยี่สิบ คำนวณค่า